พระเอกมาอีกแล้วพี่น้องพระเอก เลี้ยวมาพระเอก สบายดีพระเอก
สบายด
โอี้ยเป็นไดงามบ่
อืมงามแล้วงามแล้ว
เฮ้ยคักถึกใจบ่เฮือนครัวห้องครัวแบบนี้
เออเออเออถึงใจแล้วถึงใจถึงใจงามงามงาม
ห้องน้ำติดเลยบ่ว่าเจ้าย่างยากเด้
อ่า ห้องน้ำก็เข้าในวันนี้อาบเลยเนาะ
อาบเลย
โดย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 โอ้ยขอบขอบใจหลาย
เดี๋ยวปลาไว้ในบ้างไอ้ บอสนั่นน่ะ
นี่นี่
งามบ่
งาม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 ่
อาภูมิใจบ่นี่
เออดีใจหลาย
เอาแล้วท่านหมอ
ดีใจใจดีใจใจหลาย
ฮะ
ไปเห็นก็จะได้น้ำได้บาทนี่
สบายดีเด้อพี่น้องอุ้ยคือหม่อมแม่มแท้วะน่ะ
ครับ ไปเห็นก็จะได้น้ำแล้วมันงามเนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดเดือนท่านหมอพี่น้องไปไปเฮ็ดต่อเด้เตรียมสิมุงห้องน้ำ
เออ งาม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 ยกโป้เลยสั่งไว้ยังนี่
ทีมงานช่างเวียงได้
อ่า ถือว่าเป็นตัวอย่างเลยนะ
ในบ้านนี่เจ้าว่าไผก็อยากได้น้ำบ่
อ่าเป็นตัวอย่างเลย
ไผก็อยากได้น้ำเจ้าบ่เจ้าบ้าน
ไปก็จะได้น้ำมิตรผู้ห้องใส่
เบิ่ง
แซ่แซ่
เห็นได้ปูนปูนนี่บ่ได้ทิ่มได้ปูนนะแต่มันเหลือมันยังบ่บ่ทิ่มเอามาเทกันเปื้อน
อืม กันเปื้อนเลยเนาะ
ไม่ว่า
เออ ดีดีดีฉลาดเลย
ฉลาดบ่เจ้าว่า
ฉลาดหลายจะงามพร้อม เบื้องหลังนั่นเอาออกมาวันนี้มาเบื้องวันนี้โยบังกะ คักวันอย่างแหละเนาะ
แต่
เออเอ
มื้ออื่นนี่มามาแต่เช้าเทพื้นมื้ออื่นนี่
อ แน่
ยัง
เฮ็ดโบโลภโบลายคือของตัวเองไม่ก็ได้ใจ
คัดแขน โอ้ชอดละ
ได้ใจเบิดทุกอย่าง
ก็สิ
เออ
ยังบ่จำ
จะว่าเฮ็ดงามเจ้าของตัวเองใช่บ่ช่องตะข่อยบ่ได้มี
เออ
งามบัดนี้เด้
เป็นตัวอย่างเลยนะน่ะบ้านเนี่ยบัดนี้เขาจะว่าแบบนี้นี่ จังหน่อยใช่มั้งเด้อเขาเห็นเนี่ย เห็นแล้วเขาก็ว่าแบบเพศเลยบ้านเนี่ย โอ้
แบบแล้วต้องจ้างช่างเวียงกันอยากเป็นอยากได้คือเนาะ
เออเมืองเฮินลองนั้นไปเบิ่งก่อน
ยังบ่แล้วบ่
มงกระเบื้องมงกระเบื้องไปเบิ่งแล้วก็เอาอย่าง
ยังบ่แล้วอยู่
ยัง จากมือแล้ว
พอแล้วไอ้ปื้ย
ยังมันยังบ่จำ
ยังจำอยู่
ต่อเขา
เจ้ามันก็ขาดแล้วเจ้าเห็นแหง
ยังชอดล่ะ
หรือบ่ขาดบ่
บ่ขาด
หาก็สองโมงเลยเนาะ
อ๋อแต่มึงแน่
สามโมงนะ
หาก็ ฮะ
หั่นจนชอดนะฮะบ่ได้แม่นได้ว่าตอกซื่อๆนะ
เออ
ความแน่น
ใส่น็อตเนาะ
อืม ใส่น็อต น็อตนี่มันแน่นกว่าตะปูได้น็อตมันเป็นเกลียวบ่ถอน
เออ
สิถอนได้บ่เจ้าวะ
แล้วแหละ แน่นตึง มันอยู่ห้องนี้กับกันมาเฮาก็คอยเบิ่งแหละเนาะ
อืมทางนั้นก็ใช่ตะนางเห็นว่า
อ่า กักแล้ว
ตัวนี้เอาไว้ให้มันโล่งมันสบาย
อ่า
ต่อไปคันมีผู้ใหญ่ใจดีชื่อ ชื่อโต๊ะหินอ่อนมาตั้งหาเจ้าออกมาเจ้าก็นั่ง
อืม
เย็น
โดยโดยโดย
หมู่คู่มาก็กินกาแฟ
โดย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  โดย โดยโดยโดย
ภูมิใจบ่
อืมดีใจหลาย
บายนอตติ บายได้ลงคอแท้นะ
โอ้ยขับแขนมาย่อจะบ่ได้
สำสาวถึงอ่อนละ
ย่อคนละ
มาเยี่ยมชมมื้อนี้เนาะท่านหมอ
โดย
ไปได้เขากินดองบ่อยู่ฮะ
เขากินดองนะ
เฮ็ดได้ลงคอแท้เนาะ
อืมเขาบอกโยเขาบ่ไป
เป็นไดเล่า
อายเขา
บ่หันบ่
อืมบ่หันแน่นะบ่ไป
วันนี้ก็จะ ต่ออีกเนาะ
จนมันแม่นพุ่นละมือสิเลิกพุ่นละจังสิไป
อืม
คนเลิกเบิดพุ่นละไปสิไปลิ้นลาว เราก็บอกโยให้ไปปานนี้ก็ได้
สองเมตร
บ่ได้ไปแล้วบ่หันบ่มังบ่ได้
ห้าสิบ บอก
พอได้ทำนี้ก็
แม่น่ะสองเมตรห้าสิบ
จะหน้าไปก็จักว่า
อันนี้สองเมตรห้าสิบ
เก็บได้บ่นะ บ่ได้เลยบอกคอยก่อนจะเก็บให้
บ่ลงยาวไปนี่สองเมตรห้าสิบ
เก็บบ่ได้แล้วมันยังโยกบ่ได้เลย
ลง
ยังโยกบ่ได้อยู่
ชันโอบ้านนี่สองเมตรห้าสิบ
เจ้าอยู่ว่างอันนั้นเจ้าก็เฮียนอยู่น่ะเด้อ
เมตรเมตรห้าสิบ
โยโยนั่งโยนั่งโยลุกตัวเองอยู่
ฮะ
นั่งตัวเองลุกตัวเองอยู่
นั่งตัวเองลูกตัวเองอยู่
อืม บัดได้บัดบ่ได้ก็บ่ได้คือว่านะมีอันขึงนะครับคอยนั่งไป
ปูมา มาต่ออันนี้
อันนี้นะนั่งบ่ได้แล้วมันมันมันเข่งนี่
เอาเล็กที่ติดตัวนี้ก็ทุบลงนี้แล้วก็งอขึ้นมานี้
ไอ้มัน
อืม
มันเข่งนี่ มันเข่งมันยังสิได้ โอ้ลั่นบลาบลาบเลย อืม
ลั่นบ่บวบบ่ฮะ
ลั่นบวบเลย อ๋อเล็กกอดไว้เลยเนาะ
เขาเปิดเพลงตอนนี้เนาะตู้ใหญ่บ่นะ
ตัวใหญ่เลย
ปลากระทุ่มร่อง
ตู้ใหญ่เติบติ
ซี่กุชี่แล้ว
ชี่คุณชี่มันเรือตายแล้วบ้านเฮาเนาะ สุดยอด
เขา ยังบ่พอกัน
เขายอมอยู่ว่าทำนี้ก็ได้
กระตัวขยายมันยังน้อย
อืม เขาเปิดเพลงบ่ท่านหมอ
อืม
เขาเปิดเพลงให้หยังนะ
ก็มันเขาเอาชื่อซี่กุชี่ไปเอาขยายมันน้อย
กินดอง
บอลตัวกระแทกกันน้อย มันบ่พอ
ไปให้เขาจัดให้เนาะแม่ก็จะสื่อเลยเนาะ
หืม
แต่ชี่กุชี่เนี่ยมันขยายมันใหญ่เลยเกินครับเปิดกันแรงครับ
เอาให้เขาจัดให้โลดชุดมันโลดเนาะมึง
ค่อยก็อยากได้คือกันได้
เออแบบหมกันน่ะ สั่งมาตะมุกโลดจัดวงให้โลดโลดโอ้ย
ตู้นี่ หกอันนี้หกกุชี่นี่
ค่อยก็อยากได้อยู่จักอันหนึ่งสี่คูณสี่เนี่ย
อืม
ฮะ
เออเนี่ยจึงเลยนะ เออแล้วแล้ว
คักเนาะห้องน้ำก็เนาะ
อันนี้แปดคูณสี่ตัวนี้ตัวเขาเปิดเนี่ย
เออ
ข้างนอกห้องน้ำเนาะ
คัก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 
จะว่าบ่
คักนั่นแหละ
เออ
เออ ใบไม้เห็นก็จักได้น้ำมักน้ำ
คิดว่าอยากได้น้ำอยู่
เออบริ ตั้งจากได้น้ำแล้วแล้ว ซ้ำนี่แล้ว
อันนี้บล็อกเขาง่อย
อ๋อที่ตัวพี่น้อง
นี่บล็อกเขาง่อย
ง่อยข่อยชักกระโยกทราบได้ข่อยทราบ ยื้อบ่ถึง
เขาบอก ว่าผมก็เอาเพลงตัวนี้ก็พอแล้วว่าเวลาเราก็ก็ดีโอ้ก็ก็เรื่องประชุมแล้วบ้าน
อ๋อ เฮ็ดแฮงอะไรเขาเปิดเพลงมือแฮงสิถ่ายบ่ได้นี่เนาะ
เออ
โอ้มือเลยท่าไปได้แล้ว
ก็แฮงเปิดมือนี่แม่นบ่
อืดได้มือมันนะ
จะอยู่เพียงเพียง
แมลงนี่แหละ
ไอ้อย่ามางอย
แมลงนี่ก็เปิดแล้วเมื่อคืนเลยกันฝนตก
ไปเมื่อเละเมื่อละแวกินดองเป็นได้ถ้าเฮาก็ได้
อืม
มาในตัวแทนท่านหมอว่าสิ
อืม
เขาบอกท่านหมอเนาะ
โดย ผมบอกโยเรามาเลยเรา
ตะข่ายกับตะข่ายน้อยได้ใส่ให้นะบ่แม่นได้ตะข่ายใหญ่
เออ
เดี๋ยวอยู่หันละอยู่หันละ
คนนี้งามนะเนี่ย
ถ้าตะข่ายบางคนก็ใช้ตะข่ายใหญ่นี่บ่งาม
เออมันงามมันห่างอันนี้มันถี่เนาะงามเนี่ย
เป็นไม้นะ
มือก็บ่ล้มนี่เนาะ
เออแม่น
ยกก้งกันนะ
ไว้แบบว่าเจ้า
แม่นแหละโบ
มือนะ
จะเจ้าห้อยอันนั้นห้อยห้อยหยังก็ห้อยห้อยห้อยใช้รถนี่
เออบ่มีหยังเข้าได้ดอก
แมวเข้าบ่ได้
อ่าแค่เราบ่เข้าทางไหนเนาะ
นั่นแล้ว
ประตูอัดตื้อตับ
ทางนั้นทางนั้นก็จะเฮ็ดประตูอีกเด้
ตั้งชะลอนะ
แน่
เน้นจะเน้นจะลงชะลอ
แล้ว ปิดรอบหมดวันนี้แล้วมึงถัก โอ้เขาเห็นเขาก็
ชะลอ
คือจ้อย
เฮ็ดคักอหลีเนาะช่างเวียงเนาะ
ชะลอครับบุญมันชอบปุ๊บแล้วได้มากระแทกกันตรงนี้
คักได้สั่งเอง <laughs> นี่เราก็ใส่ช้อนด้วยเจอหนาวใส่ช้อนก็พอดีปั๊บเลย
เนี่ย ที่ที่แรกว่าที่ป้าลูกเจ้าคิดว่าหมู่สิป้าลงให้บ่
อ่าว่าจะปลาลวกก็ยังพอใส่แล้วนี่มันตกแต่งมันมันงามแล้วมันออก
นี่ยังบ่ได้ลงสีได้นี่
จับปุ๊บ
อ้าว
ไปลงสีแถวนี้โอ้เจ้า
จับแล้ว ฮะบีบออกบีบออกแล้วมากระแทกกันอันเดียว
อืม
แม่นบ่
เออได้แล้วนะ
บ่ได้ธรรมดาเนาะท่านหมอ
โดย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 
เอาได้ท่านหมอมาคุ้มได้ดีนะท่านเจ้าเอ้ย อ๋อแต่เสียงดังว่องๆลีตู้เขาเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
เบิ่งนกฮูกก็ยัง
ตาหลับแน่นอน
มักแล้วเนาะ เออเบิ่งนกฮูกก็ยังมักแล้วอ่ะ
สอนแท้เด้ โมสั่งเวียง เอา เรื่องอรรถ เห็นได้สร้างเวียง
หัวโต๊ะทับเพื่ออะไร
อันนี้พี่น้องอ่ะกลางบดอ่ะนะ
ไปแล้ว
นี่แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นนี่เนาะไอ้เบ้อ
หนาวแล้วเนาะ ร้อนมันนี่มันหนาวมาเนี่ย
ยังบ่แห้งคักเนาะ
ยังไม่ได้แห้งแล้วกำลังเท แบบว่าปูนเขาเหลือก่อเหลืออย่างนะเขาบ่อยากทิ่มโดยได้ประโยชน์ว่าซั่นซะ
แม่นแหละ
อันนี้แหละคนหูจักคุณค่าเนาะช่างเวียงนี่วางแผนดีว่าจะวะ
วางแผนดี
แบบว่าบ่ทิ่มจักอย่าง
บ่ทิ้งจักอย่าง
บ่ได้ทิ่มจักอย่างเลยเห็นบ่
เออนะเออ
เห็นบ่สั่งเวียงการแบ่งงานแบ่งการ
อืม
ผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่ง
แม่นแหละเราเฮ็ดไว้
คันผู้อื่นนี่ท่ากันบ่
ท่ากันถึงไว้เราเฮ็ด
บ่นะคนอื่นน่ะนะ
เออท่ากันแล้ว
ถ้าหมู่เอิ้นผู้ใดจังได
เออเออของบ่เป็นเด้
อันนี้มันเป็นเบิดบ่นี่นะจะว่านะ
เออเป็นเบิดก็สิตอกบ่ยันพีดบานเทนหมู่บ่สั่ง แบบนั้นแหละน่ะ
อันนี้ อันนี้เด้เป็นเบิด
อันนี้เป็นเบิดตอกโลด
อ่า
อันนี้
อันนี้ทับตอกได้เบิดค่อยๆนะทั้งช่างปื้อเพราะว่าลูกศิษย์ช่างเวียง
เออ แม่นแหละ
แต่ว่าเทนในการนี่เฮ็ดหยังก็เป็นได้เดี๋ยวนี้ทั้งสาบทั้งก่อทั้งโบกทั้งเป็นเบิดเดี๋ยวนี้
เป็นเบิด
เพราะว่ามันอยู่หลายมือเลยได้แล้วก็ได้
เออ
แต่กี้นี่เราสิท่านเทศเป็นสาย
โอ้ผ้าเหลืองเนาะ
พอมาจ้างเฮียนน้ำช่างเวียงผู้เนาะคนเนาะ
เออ ใส่ตะนางงามเนาะ
เจ้าบ่ขึ้นไปที่งานบัดนี้บ่
เออ
นี่แล้วข่อยว่าอยู่ ถ้าเบิ่งตอนแล้ว
อืม
ถ้าเบิ่งตอนลงสีซะ
อืม
บ่ต้องเว้าหลายดอกบ่ถ้าเบิ่งตอนใดดอกถ้าเบิ่งตอนลงสีเนาะ
มาสิลงแล้ว
เออ
มาจับเลย
<laughs>
คุณคุณน้ำสิลงผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไอ้ปื้นขึ้นรถเดี๋ยวนะขึ้นเทิงขึ้นเทิงก่อนฮะที่หามา มันจะมาให้เขา เวลาดูดก็จ้อดูดดูแล้วเนาะ อย่าเพิ่งเด้อเอาที่เอามา
นี่พอเอานี่มันจะออกเลยมันพ้นเลย
เจ้ามาต้องมาเนี่ยไว้ก่อนนะใจเด็กจ้ะ ได้แล้ววะ เอาอีกอีกดอกนึง
จะได้มาติด
ได้อยู่ ก็มาอันนี้
รู้ไหมแม่ บอส ลั่นเหือนแล้ว
ไก่นี่เนาะ เอาเอาขายเนาะ
ต่อมันอยู่ก่อนอย่างเล็กเนาะ
นั่นนั่นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอันนี้มันแหลว ขึ้นก่อน มันลั่นแล้วนี่
บอได้แล้ว
อันนี้นะมันแหลวนี่
ได้แล้วอ่ะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อ่ะ
โอ้มันเจ็บเลย
ดูมา ได้ป่ะ
ได้แล้วบัดนี้เอา นักเดียวเลย ค่อยเฮ็ดเด้อค่อยเฮ็ดเด้อ โอ้ตัวนี้ เจ็บเลยเจ็บปวดเลย ตอกเป็นเบิดเนาะ
อืม
มันต้องมีผู้อยู่เทิงอยู่ล่างไปนี่แหละมันจะบ่เสียเวลา ขึ้นเบิดขึ้นเบิดไปเด้อลงมา
เออเหล็กกอดไว้แล้วเหรอมันสิไปซ้ายเนาะเนาะ
ไปใส่บ่ได้ดอก
อ่าพับลงหันแล้วก็ได้
ยังจ้อๆหนึ่งเนาะยิบไว้แล้วอยู่ยิบจากข้างเฮือนพี่จากพานพี่
อืม
บ่ได้แม่นของกระจอกเพื่อแต่พานที่ลูดไป
อืม แม่นนะ
คันถ้าบางคนขึ้นบ่ได้นะฮะจากใช้ไม้ไม้ไม้มิ้วนะฮะ
อืม
เฮายิบไว้แล้วมันสิไปไสผู้เฮายิบยิบใส่ตัวนี้ใส่เฮือนใหญ่พี่
อืม
ห้องน้ำติดเลย
แม่นนะ
มันก็ง่ายเนาะ
ง่ายเลย
ง่ายบ่จ้ะวะ
ง่ายเลย
ใครอยากได้น้ำแน่เนี่ย
หลายอยู่ดอก
นี่ยังเขายังไม่ได้เห็นนะนี่เขาเห็นแต่ในคลิปนี่นี่คันเขามาเบิ่งตัวจริงนะพังไป
เออ แม่นแล้วอืม
มีบ่คนอยากได้นำจ้ะวะ
มีแหละ
ทำจริงเขาอยากอยากมาขึ้นน่ะหลายเนาะ
หลาย
คนอยากมาขึ้นไหน
คนจะมาขึ้นมาเบิ่งก็ว่าแม่นนะ จะเบิ่งจริงเหรอ
คนบ่ได้ห้ามเจ้าบ่มา
หำ
อืม บ่ธรรมดาเนาะท่านหมอเนาะ
อืม
หายากได้ข่อยว่า
อืม บ่มี สร้างเวียงเนี่ยโอ้ออกแบบ
ออกแบบได้เรื่อง
ออกแบบเลย อืม
ออกแบบก็ได้เรื่อง
แบบคนละเรื่อง
ทีแรกจะว่าจะบ่ปานนี้วะ
ว่าสิงามเออก็
ว่าคนว่าคนธรรมดาสามัญช่างธรรมดาเนี่ยว่าจะว่าน่ะ
อ่า ว่าสร้างธรรมดานั่นแหละมันเป็นสร้างธรรมดา
เป็นช่างไม่ได้ใช่น่ะ
อ่าจบมาได้บัดนี้ หลายคนอยู่แล้วกัน
เงืดได้
เออ
เห็นบ่หลวงพ่อว่านี่ไวทั้งไวทั้งเป็นช่างเบิดทุกคนแล้วว่ะ
เออมันไว้เลยเป็นสร้างโอ้คนผู้นึงเฮ็ดอันหนึ่งผู้นึงเฮ็ดอันหนึ่งบ่ได้ท่ากัน
เฮ็ดได้ลงคออีหลีนี่เนาะ
สร้างเปิ้นนี่ก็สิเป็นแล้ว
เริ่มเป็นแล้วทางเพิ่นก็ได้ ลูกศิษย์ช่างเวียงบ่นะ
แม่นแหละ ไปนำเลยก็เป็นแล้วบัดนี้
อืม เทกันเปื้อนนี่เทยาวลงหันพุ่นบ่นี่ เทยาวลงฮอดหันแล้วน่ะเนาะตามหน้าดินเนาะ จ้อยแวบลงตามหน้าดินแล้วเนาะ
ไปนำตามนั้นดินแล้วแหละ
ทางนี้ดิทางนี้ก็สิเทออกสั้นๆนะทางนี้
อืม
เนาะหน้าดินสั้นๆเนาะ
ยันแล้วอยู่บ่เนาะ
สุดยอดเลยว่าช่างเวียง
คักแล้ว
มีบ่คนนั่นเก่งช่างเวียงนี่
บ่มีดอก
งึดบ่
นี่ต้องไว้สิบไปวันหนึ่งได้นี่ยังซำนี้ บ่ทันพอเดือนนั้นเป็นเดือนอืม
เช้าแล้วเช้าบ่ายแล้วบ่จัก
สาวแล้วบ่บ่ทันฮอด
ฮอดแล้ววันที่เจ็ดแล้วมื้อนี้น่ะเช้ามื้อนี้
ฮะ สาวมื้อนี้บ่สาวมื้ออ๋อ
เออ
สี่ทิศห้าทิศ
แม่นเช้าปลายมื้อแล้ว
เออ
บางมื้อก็มันได้รอเด้มันได้หยุดแน่เด้บางมื้อก็
อืม
มีมื้อหยุดนะมื้อหนึ่งบ่
ผู้จะขึ้นนำจะ ห้องใส่แซว
จากยินดีนำบ่
อืมได้ยินดีนำแล้ว อ๋อแต่ว่าแล้วก็
แม่แม่นผู้ใหญ่ใจดีให้งบลายแล้วทางออกแล้วเอาเต็นท์มากางเขา
นั่นแหละ เออ
นะ
เออ
จะว่าบ่
เอาเต็นท์มากางมัน
อนามัยก็คักแถวนี่
เออเป็นหลายคนได้วะนี่อันนี้มีก็ได้เนี่ยเต็นท์มากางนี่ก็ทั้งนี้ก็ได้เนี่ยอนามัยก็ทางนี้ คนมัน ไปจากมาหลายคน
เออ
เขาเห็นดีนำ ผู้นั้นก็ห้องใส่ผู้นี้ก็ห้องใส่ได้
เอาเต็นท์มากางเอาเพลงมาเปิดเนาะ
อ่า
คักเนาะฟื้นแล้วเจ้าเนาะกันไปนะ
อ่า เพื่อนเด้อเพื่อนว่ากูคนนั่นแหล้วดีใจนำหมดกูคนเหรอ
อืม ไผก็จะขึ้น
ไปก็จะขึ้นไปก็จะมาว่านี่
อืม เฮ็ดได้ลงคอหลีนี่เนาะ
อืม
เขาบ่ได้ว่าว่าว่าเฮ็ดได้ลงคอหลีนะ
เขาโอ้เขาว่า เฮ็ดจบเจอลีเขาว่าหน้าแน่นเคร่งครัดผู้ใดเขาเห็นน่ะนะ ผู้บ่เห็นบัดคือว่าเอาแน่
เขาบ่รู้เนาะเขาบ่มาเบิ่งตัวจริง
อืม มาเบิ่งตัวจริงแล้วเขาจะมาเบิ่งตัวจริง บัดมื้อขึ้นบนเด้อเขาบอกเลยเด้อเขาได้ยินแต่ข่าวเอ้ย ข่าวว่าเขาว่าข่าวเฮือนงาม
เดี๋ยวมือสิทาสีเดี๋ยวข้อยสิรดน้ำล้างไว้ก่อน
อืมเขาว่า เขาว่าคงได้ยินแต่ข่าวเขาว่าไผก็ว่าว่าเฮือนงามเฮือนงามผมบ่ได้เห็นเขาว่าลางคนน่ะนะ
อืม
บอกเลยเด้อเขาว่า
บางคนก็ได้เห็นแต่ในคลิป บ่ได้เห็นตัวจริง
เห็นแต่ เออเขาเห็นแต่ในคลิปแล้วเขาว่ามันงามเขาว่านะนั่นแหละเขาว่าแต่
ตัวจริงนี่งามกว่าในรูปอีก
อืมมันได้ยินแต่คนเว้าเขาว่าลางคนกันแต่อ่า
งามกว่าในรูปบ่ตัวจริง
แต่จริงงามกว่ารูปวันนี้เขาว่า ได้ยินแต่คนเว้าเขาบ่เห็นอย่างมาเบิ่งนะเขา
เออ ได้ที่ล่างทางในมันท่วมเนาะ
เออ
เกิดขึ้นเฮือแล้วขึ้นไปผูกแขนเด้
เออผูกคอตัวแขนก็สิแม่นนะหมู่คู่ก็สิมาหลายคนเป็นหาเขาบ่หาเขาก็ เขาก็สิเว้าแล้วนี่
เออเป็นหยังบ่หาเนาะ
บ่บอกแท้จะว่าได้
เอออ่ะแล้วแต่บ่บดเนาะ
เอาสุดแล้วแต่บ่บดแล้วก็
ถ้าใจอยากได้อันแนวกินหลายๆบ่มานะ
เออ
ป่าเนาะ
เออกันป่านี่ก็เออก็ เออป่านี่จะสมควรแล้วก็ มันบ่เปลืองดอกป่าก็ดิ
อืมไผสิเฮ็ดกินนะ
ก็บ่บดเด้อซะนี่แหละ
ไผสิให้บ่บดเฮ็ดกิน
นะมันมีอยู่ดอก
ให้บ่บดเฮ็ดกินแล้วสิมีเวเวลาเฮ็ดหยังฉบับนี่มาเสิร์ฟคน
ไป
มางานนะ
อืมกันมีอยู่ดอกผู้เฮ็ด
บ่บด ท่านหมอเจ้าเฮ็ดกิน เบิดมือขึ้นเฮือนนะ
อืม
<laughs>
มันก็ มีอยู่ดอก
อย่าว่าเชื่อเด้อให้บ่บดเฮ็ดกินบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
ลูกหลานเจ้าบ่มีเฉพาะเจ้าจะว่าไปนั้น
มีก็มีแต่ผู้หญิงหั้นแหละ
เอาก็ผู้หญิงแหละเฮ็ดกิน
แต่ผู้หญิงก็ได้อยู่ดอก
โอ้ยท่านหมอนี่ ไม่ธรรมดาเนาะเจ้าเนาะ
เออ
หรือดีใจแฮงจนเว้าบ่ถูกบ่
โดยโดยโดย ไอ้น้องก็ลูกหลานก็มีสิบ่มีอยู่ดอกผู้เฮ็ดนี่
เออ
เอาแต่เพิ่นหาน้อยหาหลายจังไดเอาแต่เพิ่นเว้าได้
บ่บดบ่เว้า
อืม ก็แล้วแต่เพิ่น
ได้จ้างบ่เฮ็ดกินอยู่บ้านนี่
บ่ได้จ้างดอกบ่จ้างบ่วานดอกบอกเขามาใครไปกินเขาก็
ฮะ อ๋อยันว่าได้ยันว่าได้จ้างนะ
ชอบแต่คนเขาก็มาดอก
เอาโอเคบัดนี้เดี๋ยวข้อยจะไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
สบายดีก่อนแน่
อืม
สบายด
สบายีดี